สวัสดีพี่น้อง พ้อกับอีสานเหนือคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิมาฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้อง ที่เล่นคลิปเล่นหยังสู่ผู้สู่คนล่ะจ้ะ ก็ยายน้อยก็อาศัยอยู่บ้านภูเงิน เทศบาลแม่ปืม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาเนาะจ้ะ มื้อนี้สิมาแบ่งปัน เว้าสู่พี่สู่น้องฟังภาษาเหนือเนาะจ้ะ ภาษาเหนือกับอีสาน ถ้าอีสาน ส่วนใหญ่เพิ่นก็อยู่ปนกันไปหลายแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แต่พี่น้องทางอีสานเฮาหลายๆ คนก็บ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดเด้เนาะจ้ะ ฟังเบิ่งว่ามันสิม่วนสิแปลกจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็สิยกตัวอย่างให้ฟังเนาะจ้ะ คือคำว่า ไปนาจั่งซี้เนาะจ้ะ เพิ่นก็เอิ้นไปนาคือเฮาล่ะ แต่เพิ่นสิ ถ้าเพิ่นสิเว้าอีกแบบหนึ่ง ไปย่ำโต้ง ก็คือว่าไปเบิ่งนา เฮาสิว่าไปเบิ่งนา เพิ่นสิเอิ้นว่าไปย่ำโต้งเนาะพี่น้องเนาะ เด็กเล็กเด็กน้อย เฮาก็เอิ้นเด็กเล็กน้อย เพิ่นก็สิเอิ้นว่าละอ่อน ละอ่อนต้อนแต้น เพิ่นว่า บ่ม่วนๆ ดอกพี่น้อง คันว่าเบิ่งจั่งซี้ เฮาเห็นว่าเบิ่งนำ เบิ่งดู เบิ่งดู เพิ่นก็เอิ้นผ่อลอ ผ่อลอ จั่งซี้นะ ภาษาเหนือเนาะ ภาคเหนือเพิ่น ภาษาอีสานก็ เบิ่งดู เบิ่งดูนี่แหละ คันว่ามากินข้าวนำกันพี่น้อง เพิ่นก็จะมากินข้าวตวยกันนี่ มันต่างกันไปน้อยเดียวนี่พี่น้อง ต่างกันบ่หลายดอก น้อยเดียว <laughs> แต่มันก็ คันผู้บ่ฮู้บ่นี่นี่ก็คือภูเขาบัง เส้นผมบังภูเขาประมาณจั่งซี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเนาะ บ้านเกิดเมืองนอนก็พู้นน่ะจ้ะพี่น้อง อยู่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิพู้นล่ะ พ่อแม่เพิ่นพาย้ายมา แล้วเพิ่นก็กลับไปแล้วเดี๋ยวนี้ เจ้าของก็ได้ลูก แต่งงานได้ลูกได้เต้าแล้วก็เลยอยู่พี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่พี้ต่อจนปานนี้แหละ จำความได้ก็อยู่บ้านภูเงินได้ล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด แล้วไฮ่แล้วนากันเบิดแล้วบ่ ทางพี้บ่ทันแล้วอยู่นี่นี่ ถ้าน้ำฟ้าน้ำฝนอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตก มันก็ตกหว่างสองสามมื้อหั่นพี่น้อง ก็พอหม่องใดเป็นฮ่อมเป็นหยังก็พอได้สูบได้ ปั่นขึ้นมาดำอยู่นั่นล่ะ อันคำว่าดำนาของเฮานี่ก็เพิ่นก็เอิ้นปลูกนาเด้อภาคเหนือน่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่เอิ้นดำนาคือเฮาเด้ ไปปลูกนาเพิ่นว่า เฮาว่าไปดำนาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าไปปลูกนา เพิ่นว่า มันก็เว้าแปลกๆ ก็แปลกหลายอย่างอยู่พี่น้อง ก็คือจั่งผลหมากรากไม้จั่งซี้เนาะ บักสีดาเฮาเพิ่นก็สิเอิ้นบักมันจั่งซี้แม่นบ่ บักมันเพิ่นสิเอิ้น คือจั่งบักหุ่ง เฮาเอิ้นบักหุ่ง ตำบักหุ่ง เพิ่นก็สิเอิ้นตำบักกล้วยเตด เพิ่นว่า อันคำลงท้ายของอีสานเฮานี่ จ้า จ้านี่ เพิ่นก็สิว่าเจ้าเนาะจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ เพิ่นว่า ฟังเพิ่นเว้า ฟังเพิ่นอู้แล้วก็ม่วน อันเว้านี่ เว้าของเฮานี่ก็คืออู้ของเพิ่นล่ะ อู้ของเพิ่นก็เว้าของเฮาล่ะพี่น้อง คำว่าเว้าของเฮาภาคอีสานก็คืออู้เนาะ อู้ภาษาเหนือเนาะจ้ะ พี่น้องทางเหนือถ้าฟังอยู่ พออยู่ก็ถามได้นะเจ้า ประมาณนี้เนาะ ว่าอยากฮู้คำใดพี่น้องก็ถามมาได้ ภาษาเหนือ อันใดตอบได้ก็สิตอบให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาอยู่นำเพิ่นโดนแล้ว ภาคเหนือพี่ก็วิถีชีวิตก็บ่ค่อยแตกต่างกันปานใดดอก แต่มันต่างกับความเว้าแน่นั่นแหละพี่น้อง บ่แน่ละเติบหนึ่ง ผู้บ่ฮู้จักก็มืดตึ๊บคือกันนั่นแหละ เจ้า เจ้านี่เพิ่นว่าอีหยังน้อ เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยได้ยินเนาะ เขามาภาคเหนือเพิ่นถามว่าไปไหนมาเจ้า อีหยังบุ เจ้า เจ้า ไปไส ไปไสนั่นล่ะ ไปไสมาน้อ เฮาสิว่า เพิ่นก็ว่าไปไหน ไปไหนมาเจ้า เพิ่นสิว่าเนาะ เฮาสิว่าไปไหน ไปไสมาจ้า เฮาสิว่าประมาณจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ หลายอย่างมันก็ต่างกันคือว่าละ มามื้อนี้ก็เว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะจ้า ทั้งคนเหนือหรืออีสานเฮานี่ล่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งอยู่กะ ใครอยากฮู้ว่าเพิ่นภาคเหนือเพิ่นคำนั้นคำนี้เพิ่นเว้าว่าจั่งใด เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดกะถามได้เด้อจ้ะ ใต้คลิปเด้อจ้ะ ใต้คลิปถามเข้ามาได้ ก็อันใดตอบได้เฮาก็สิตอบ อีสานเหนือก็สิตอบให้พี่ให้น้องฟังนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มันก็ม่วนอยู่เด้ ภาษาเพิ่น เพิ่นก็ว่าภาษาเฮาม่วน เฮาก็ว่าภาษาเฮาเพิ่นม่วนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ